สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 35 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วันนี้ใช้สีขาว 2 เส้น สีเหลืองทอง 2 เส้นนะคะ พับลงไปอยู่ที่ความยาว8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปนะคะ จับมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายพับมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มานะคะ บีบกดทุกมุมเลยค่ะ ให้กระชับค่ะนี่ค่ะ บีบกดลงไปนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ให้เราดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นต่อมาเส้นที่3คือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองเอาเส้นสีขาวนี้หลบมานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นให้วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมที่เราทำนะคะนี่ค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ ดึงขึ้นไปให้ได้ลักษณะแบบนี้ นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นที่สองเส้นที่เราจะทำคือเส้นสีขาว เอาสีเหลืองนี้หลบมาค่ะ ดึงปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นวนกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองเอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้น แล้วดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีขาวนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นแล้วดึงขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้น นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างให้เราดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นกลีบดอกที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่าง สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ทั้ง4ด้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ